ก้อนดินหินแห่ วันวานหายไปนานแล้วหลายสิบปี แต่อดีตยังคงเหลือไว้จดจำในใจ แสงแดดใหม่จากตะวันดวงเดิม ยังให้ความอบอุ่นและแรงร้อน สายลมพัดผ่านทุ่ง ผ่านแนวป่า ซึ่งเคยเป็นดงเห็ดอันอุดมสมบูรณ์ ยังให้ความสดชื่นชุ่มเย็นที่สัมผัสได้ จากความรู้สึกแว่วเสียงนกร้อง ยังคงไพเราะเหมือนเดิม ไม่ต่างไปจากเสียงนกที่เคยได้ยิน ในวันเริ่มต้นแห่งฤดูกาล บ้านเหล่าหาด ยังเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินทุ่งเขาหลวง ยังมีลมหายใจ เพียงแต่ภาพเก่าๆที่เคยได้เห็นได้สัมผัส สมัยยังเป็นเด็กเล็กอยู่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามวิถีของธรรมชาติและความเจริญใหม่ ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างถูกลบเลือนไปพร้อมกับซากของความทรงจำ ส่วนที่เหลือเป็นอมตะแนบแน่นอยู่กับแผ่นอกของพื้นดิน ก็คือสายน้ำชีที่เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ หล่อเลี้ยงชีวิตหลายต่อหลายชีวิต ทั้งคนและสัตว์ ตลอดจนพืชพันธุ์แมกไม้ ได้อาศัยพึ่งพาเพื่อการยังชีพ เวลาและสายน้ำไม่เคยคอยใคร ล่วงลาลับเลย จากสายทานกลายเป็นสายป่านของกาลเวลา ที่ไม่มีวันหวนคืนกลับมา ต่างไปจากก้อนดินหินแห่ ข้างคันแทนาก้อนหนึ่ง ที่ไม่มีชีวิตจิตวิญญาณ หรือสิ่งที่ไร้ค่า ที่ถูกปล่อยทิ้งไว้ รอวันย่อยสลาย กลายเป็นเศษธุลีดิน ตามสัจธรรมที่ว่า ทุกสิ่งคือความไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดอยู่ค้ำฟ้าเป็นแก่นสาร ที่สุดของที่สุดก็คือความว่างเปล่า คือจุดจบของอนาคตที่ไม่มีใครสามารถอย่างรู้และเดินทางไปถึงจุดหมายได้ ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป มองไม่เห็น ไม่มีตัวตน ราวกับเป็นความฝันที่สลายไปกับม่านหมอกของค่ำคืน ต่างไปจากความเป็นจริงของชีวิตในวันนี้ ที่อยู่ในชุดเครื่องแบบของข้าราชการ การเมือง ตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาอันทรงเกียรติ และสูงยิ่งด้วยความภาคภูมิใจ บ้านที่เคยอยู่ อู่ที่เคยนอน ก็ยังคงคุณค่าและความอบอุ่นอยู่เสมอ กลิ่นโคลนสาบควายไอดินกลิ่นนายังคงแทรกซึมอยู่ในสายเลือดของลูกบ้านนอกในท้องถิ่นทุรกันดารห่างไกลแห่งนี้ แม้ว่า ต้นงิ้วที่ชาวบ้านเคยปลูกกันทุกหลังคาเรือนเพื่อเก็บผลแก่เอามาทำนุ่นสำหรับทำที่นอนทำหมอน หลังจากปักดำทำนา หรือเอาผลอ่อนมาตำกินจะไม่เหลือให้เห็นอีกแล้ว ทางดินที่เคยเดินเปลี่ยนมาเป็นถนนคอนกรีต ทุกอย่างสะดวกสบายขึ้น ริมถนนในหมู่บ้านมีเสาไฟฟ้าเรียงรายห่างกันเป็นระยะ ในยามค่ำคืนมีไฟฟ้าส่องสว่างอย่างทั่วถึง ต่างไปจากสมัยที่เคยใช้ชีวิตร่วมชายคา ในครอบครัวที่มีพ่อแม่พี่น้องอยู่กันพร้อมหน้า ต่างอาศัยความสว่างจากแสงขี้ใต้หรือขี้กระบองตะเกียงน้ำมันก๊าซจากกระป๋องนม วันเก่าๆที่ผ่านไปกับวันใหม่ที่ได้มาเห็นดูเหมือนจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่ห่างกันเท่าใดมากนัก ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นมาอย่างรวดเร็วเหมือนฝัน จากแสงไฟขี้กระบองมาเป็นแสงสว่างจากหลอดนีออน จากน้ำคลองที่เคยอาบมาเป็นน้ำประปาที่ให้สายฝนจากฝักบัวในห้องน้ำที่ถูกสร้างขึ้นมา ฉาบด้วยแผ่นกระเบื้องขัดมัน โรงเรียนหลังเก่าที่เคยเป็นอาคารไม้ก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นอาคารคอนกรีตมั่นคงแข็งแรง เสียงระฆังจอบที่เคยได้ยิน ก็เปลี่ยนมาเป็นเสียงระฆังทองเหลืองที่ให้ความไพเราะกังวาน อดที่จะคิดถึงเพื่อนๆที่เคยเรียนร่วมกันมา ต่างคนต่างฝันต่างมีดาวคนละดวง ก่อนจะแยกย้ายกันไปตามวิถีทางของแต่ละคนแต่ละชีวิต เมื่อจบการเรียนรู้ในชั้นป สี่ คิดถึงครูผู้ให้ความรู้ให้คำแนะนำ อบรมสั่งสอนให้เป็นคนดี คือปูชนียบุคคลที่ยังคงต้องรำลึกนึกถึงไม่ต่างไปจากพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ประยูรเหล่าสายเชื้อ คนชื่อเดิมแต่นามสกุลใหม่ จากสารกุลซึ่งเป็นต้นเชื้อเทือกเถาเหล่ากอของพ่อ มาเป็นเหล่าสายเชื้อของสามี แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยของชีวิต ก็คือความรักความกตัญญูต่อถิ่นฐานบ้านเกิดซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่นำพาชีวิตจากโลกแคบๆท่ามกลางความมืดมนสู่แสงสว่างเจิดจ้าของโลกภายนอก กลางสังคมคนและความเจริญด้านอารยธรรมที่หลากหลาย คำสอนของพ่อแม่ คำสอนของครู คำสอนของพระคุณเจ้า หลวงปู่คำปัน แห่งวัดป่านนสวรรค์ ซึ่งเป็นอริยสงฆ์ในหัวใจของชาวทุ่งเขาหลวง รวมทั้งพุทธศาสนิกชนผู้ศรัทธาเลื่อมใส ได้ยึดถือปฏิบัติก็คือการทำความดี การรู้จักทำบุญ และการเป็นผู้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญ แม้ว่าในวันนี้ หลวงปู่คำปันจะละสังขาร เหลือไว้แต่ร่าง ยังคงสงบนิ่งอยู่ในโลงแก้ว เพื่อคุ้มครองปกปักรักษาให้เป็นที่พึ่งทางใจ นำความสุขสงบร่มเย็นให้กับแผ่นดินผืนนี้ ซึ่งเป็นมรดกชีวิตชาวบ้านตราบนานเท่านาน คำสอนของหลวงปู่ไม่เคยเลือนหายไปจากหัวใจของผู้คน ด้วยหลักธรรมที่หลวงปู่สอนให้ยึดถือยึดมั่นปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้ลูกหลานของหลวงปู่คนหนึ่งได้ประสบความสำเร็จของชีวิต จากก้อนดินหินแห่ข้างคันแทนา กลายมาเป็นดาวจรัสแสง โดดเด่นงดงามอยู่บนฟากฟ้า